ประเด็นเด็ดของ Blues Today ในวันนี้เชลซียังฟอร์มสะดุดไม่เลิกหลังจากล่าสุดบุกไปแพ้เอเวอร์ตัน0-1 นะครับขณะที่โทมัสทูเคิลโมโหลูกทีมครับที่เล่นผิดพลาดกันเองจนทำให้ทีมพลาดการได้คะแนนในเกมที่กูดิสันพาร์คนอกจากนี้ครับข่าวล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าเชลซียังคงให้ความสนใจจูสคุนเด้กองหลังของเซบีย่าและหวังดึงตัวมาร่วมทีมให้ได้ทั้งหมดนี้ติดตามได้ใน Blues Today วันนี้ครับ สวัสดีครับสวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับเจอกับผมปาล์ม3บาท5บาทกับการอัปเดตข่าวสารของเชลซีนะครับหรือว่าถ้ามีเรื่องของผลสกอร์นะครับหลังเกมหรือว่าเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับจากรอบค่ำคืนที่ผ่านมาผมก็จะมาสรุปให้กับทุกท่านได้รับฟังกันในช่วงของ Blues Today นะครับก่อนอื่นเลยฮะขออนุญาตขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับขอบคุณ Suzuki Swift Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจครับใครสนใจรถสปอร์ต Eco Car ครับเต็มพลังกับเครื่องยนต์หัวฉีดคู่ Dual Jet นะครับเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่นะครับตอบสนองได้อย่างมั่นใจสัมผัสได้ด้วยตัวคุณเองครับที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศรายละเอียดเพิ่มเติมก็ คลิกไปได้ครับที่เว็บไซต์ www.suzuki.co.th นะครับแล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาแล้วก็สิงห์ยูสุเลมอนโซดาด้วยนะครับอ่ะก็ผลการแข่งขันเมื่อวานนี้หลายคนก็คงทราบนะครับเพราะว่าเตะกันหัวค่ำเลยนะครับเชลซีเรียบร้อยอีกแล้วครับเป็นทีม จอมใจดีฮะแจกแต้มแพ้กับเอเวอร์ตันไป0-1นะครับก็จากความผิดพลาดของเซซ่าอาสปริเกต้าครับทำให้ริชาร์ลิสันทำประตูได้นะครับก็หลังจากจบเกมนี้ครับทำให้เชลซีเนี่ยมีคะแนนนำอาร์เซนอลทีมอันดับที่4เพียงแค่3คะแนนเท่านั้นนะครับแล้วก็นำท็อตแนมฮอสเปอร์ทีมอันดับที่5อยู่5คะแนนจากโปรแกรมที่เหลืออีก4เกมที่เหลือนะครับก็ถือว่าเป็นเรียกว่าการทำตัวเองแท้ๆเลยครับที่ทำให้ตอนนี้สถานการณ์อาจจะดูแล้วยังได้เปรียบอยู่แต่ก็เหนื่อยหน่อยนะครับ ส่วนหลังเกมครับโทมัสทูเคิลว่าอย่างไรกันบ้างรวมถึงสถิติที่เกิดขึ้นนะครับ เมื่อวานนี้นี่หลังจากแพ้เอเวอร์ตันเนี่ยลิซ่าคินเซล่าบอกว่าเชลซีทำสถิติแพ้กับเอเวอร์ตันในกูดิสันพาร์คถึง4นัดติดต่อกันแล้วก็ความพ่ายแพ้ในนัดนี้ทำให้เชลซีหยุดสถิติไม่แพ้ใครนอกบ้านเอาไว้ที่14เกมนะครับก่อนหน้านี้นี่ก็ไม่แพ้ใครมาเลยครับเกมเยือนนี้เล่นดีมากแต่ว่าแพ้และเรียบร้อยส่วนโทมัสทูเคิลครับออกมาแถลงว่าตัวเองไม่พอใจฟอร์มของลูกทีมอย่างมากครับโดยกล่าวว่าผมไม่ชอบที่เราต้องรอโดนซะก่อนครับผมอยากให้เราคงเส้นคงวากว่านี้เราพยายามจะลดความผิดพลาดลงครับพยายามจะเก็บคลีนชีทและพยายามจะเก็บแต้มให้ได้แต่4นัดที่ผ่านมามันน่าผิดหวังสุดๆนะครับนอกจากนี้ทูเคิลให้สัมภาษณ์กับอดัมนิวสันครับว่าปฏิเสธแนวรุกของทีมมีปัญหาในเกมนี้โดยบอกว่าประเด็นคือทีมรักษาคลีนชีทไม่ได้ต่างหากนะครับนอกจากนี้ครับทูเคิลยังยอมรับว่าไม่รู้จะทำให้ทีมเลิกเล่นพลาดได้ยังไง โดยบ่นว่าผมจะทำอะไรได้ครับบอลไหลมาแบบนั้นแล้วเราก็แจกประตูให้กับคู่แข่งมันเกิดขึ้นบ่อยเกินไปแล้วครับเราเล่นผิดพลาดกันจนทีมเสียหายบ่อยเกินไปนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงมีผลงานที่ไม่ดีเลยนะครับแสดงว่าทูเคิลก็เห็นเหมือนกันนะฮะก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นความผิดพลาดของเมนดี้ก็ดีนะครับมาลองซาอัสเรียต้ามันเป็นความผิดพลาดที่สุดท้ายทำให้เราเนี่ยพลาดการลุ้นแชมป์กับลิเวอร์พูลหรือว่าแมนซิตี้นะครับขณะเดียวกันโทมัสทูเคิลให้สัมภาษณ์กับ Sky Sport ครับเขาพูดถึงสาเหตุที่ไม่ส่งลูกาคูลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมนี้หรือว่าลงเล่นเป็นตัวสำรองเนี่ยเพราะทีมเนี่ยเปลี่ยนจอร์จินโญ่ออกไปแล้วครับและเราเปลี่ยนตัวได้แค่3คนเท่านั้นนะครับซึ่งเรื่องนี้ผมพูดเหตุผลไว้ในไลฟ์หลังเกมแล้วนะครับคือเปลี่ยนได้แค่3คนเปลี่ยนจอร์จินโญ่ออกไปถ้าโควต้าเหลืออีก2ซึ่งโควต้า2ตรงนี้ ผมมองนะฮะก็สามารถเลือกลูกาคูลงเล่นได้แต่เขาไม่เลือกลูกาคูนั่นแสดงว่าลูกาคูเนี่ยหนักแล้วครับสถานการณ์ไม่ไหวจริงๆนะครับขณะเดียวกันทูเคิลยอมรับว่าเชลซีเสี่ยงจะหลุด top four ครับเพราะว่าการ ได้แค่4คะแนนจาก3เกมเนี่ย มันไม่เพียงพอนะครับเขาพูดถึงสถานการณ์ที่ทีมได้แต้มน้อยเหลือเกินนะครับนอกจากนี้แฟรงค์ลัมพาร์ดบอกว่าตัวเองเนี่ยมีแผนในการหยุดเชลซีไม่ขึ้นเกมของเมสันเมาส์ได้เอาแน่นอนอยู่แล้วครับเพราะแกเป็นคนปลุกปั้นเมสันเมาส์ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องรู้ว่าวิธีการจะหยุดเมสันเมาส์ทำอย่างไรนะครับนอกจากนี้แลมพาร์ดยังเสริมว่าตัวเขาเองเนี่ยให้ความเคารพเชลซีและแฟนบอลเชลซีอย่างสูงผมหวังว่าพวกเขาจะเข้าใจที่ผมตื่นเต้นกับชัยชนะนัดนี้ครับเพราะพวกเราต้องการ3คะแนนมากกว่าพวกเขาจริงๆนะครับอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของแฟรงค์แลมพาร์ดที่พูดกับเมโทรสปอร์ตนะครับขณะเดียวกันครับโทมัสทูเคิลก็ไม่พอใจที่เอเวอร์ตันเล่นหนักแล้วแทบไม่ถูกลงโทษเพราะเควินเฟรนเนี่ยไม่สามารถควบคุมเกมให้ดีได้นะครับแต่ทูเคิลก็ปฏิเสธ เรียกว่าเสียงพลุเมื่อคืนที่ผ่านมาทำให้ทีมเล่นไม่ออกแม้เขาจะสะดุ้งตื่นถึง2ครั้งก็ตามเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเรื่องนี้เนี่ยผมลงไว้ใน Facebook แล้วคือก่อนเกมที่เชลซีจะเจอกับเอเวอร์ตันเนี่ยเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเขาบอกว่ารอบโรงแรมเนี่ยแฟนเอเวอร์ตันเนี่ยเหมือนไปปั่นป่วนจุดพลุจุดอะไรเงี้ยแล้วก็ก่อนเกมเนี่ยทูเคิลเองก็ให้สัมภาษณ์นะครับว่าเขาไม่เจอผลกระทบกับเรื่องนี้นะครับขณะเดียวกันใน FA จะสอบสวนกรณีที่ริชาร์ลิสันเนี่ยขว้างดอกไม้ไฟสีฟ้ากลับไปบนอัฒจันทร์ระหว่างที่ฉลองประตูขึ้นนำ1-0นะครับจริงๆแล้วแกโดนก่อนนะแกก็เหมือนกับจะเขวี้ยงคืนกลับไปอ่ะพูดง่ายๆนะครับนอกจากนี้ครับไซมอนจอห์นสันครับบอกว่าทูเคิลใช้นักเตะ10รายจาก11รายที่ลงเล่นเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานั่นน่ะที่เอเวอร์ตันเนี่ยได้พักมาเต็มๆครับตลอดสัปดาห์เลยโดยตอนนี้เชลซีดูเหมือนฝืดมาสักพักแล้วและ กำลังกระเสือกกระสนกับการเข้าเส้นชัยในซีซั่นนี้เชื่อเลยว่าลีดส์ยูไนเต็ดรอไม่ไหวที่จะเจอเชลซีในสัปดาห์หน้าแล้วนะครับก็เขาว่าอย่างนั้นนะแต่รู้สึกเหมือนโปรแกรมเชลซีนี่เดี๋ยวมีเจอวูฟแฮมตันวอนเดอเรอร์ด้วยครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เชลซีก็ไม่ง่ายนะครับเนี่ยเดี๋ยวจะเจอวูฟก่อนนะแล้วก็จะเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดก็คือประมาณว่าคือกะเจอเชลซีในสภาพแบบนี้พูดง่ายๆสำหรับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ นอกจากนี้ครับ Sky News ยังรายงานพูดถึงการซื้อขายทีมเชลซีนะครับเขาบอกว่าแหล่งข่าวใกล้ชิดเนี่ยกระบวนการซื้อเชลซีเนี่ย รายงานว่ารัฐบาลน่าจะออกใบอนุญาตให้เชลซี2ฉบับโดยฉบับแรกเป็นเรื่องธุรกรรมการซื้อขายทีมและอีกฉบับเป็นเรื่องรายได้ที่ได้จากการขายทีมนะครับขณะที่ CBS Sport ครับรายงานว่ากลุ่มทุนของท็อดโบลี่เนี่ยเชื่อมั่นว่าจะปิดดีลการซื้อขายทีมได้ก่อนวันที่ 31 พฤษภาคมนะครับโอ้จะช้าเข้าไปอีกนะฮะนอกจากนี้ครับทูเคิลยังตอบนักข่าวเรื่องของเจ้าของทีมคนใหม่ว่าเขาจะดีใจมากถ้าจะให้คำตอบนี้ในการสัมภาษณ์ครั้งหน้าเพราะหลังจากนี้เขาไม่มีอารมณ์พูดถึงเรื่องใครจะเป็นเจ้าของทีมคนใหม่เลยผมเชื่อเลยว่าแกหงุดหงิดแน่ครับกับการที่พอไม่ได้เจ้าของแล้วเนี่ย ทางรูดิเกอร์ก็ไม่ได้ต่อสัญญาฉบับใหม่แล้วก็ทำให้เสียนักเตะอย่างคริสเตนเซนอย่างรูดิเกอร์ออกไปผมเชื่อว่าแกน่าจะมีความรู้สึกอารมณ์ตรงนี้มีแน่นอนนะครับขณะเดียวกันครับมีรายงานว่า Clearlake Capital เนี่ยรายงานต่อ Premier League และเรนกรุ๊ปว่าพวกเขาไม่มี partner ธุรกิจสัญชาติรัสเซียนะครับอันนี้ชัดเจนนะครับขณะเดียวกันครับข้อเสนอของทีมเชลซีเนี่ยบอกว่าท็อตโบลี่เนี่ยมีมูลค่ารวมแล้วเนี่ยประมาณ 4,250 ล้านปอนด์ครับซึ่งเป็นตัวเลขของดีลของเซอร์จิมแรดคลิฟที่ประกาศออกสื่อทำให้เชื่อว่าท่านเซอร์เนี่ยจะต้องเพิ่มมูลค่าในดีลในการซื้อเชลซีให้สูงขึ้นกว่านี้หากต้องการโน้มน้าวให้โรมันอับราโมวิชเปิดโต๊ะเจรจาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าข่าวออกมาแบบนี้ในกรณีของ ท็อตโบลี่เนี่ยยังไม่ 100% นะครับอยู่ดีท่านเซอร์ จิมแรดคลิฟทุ่มข้อเสนอมากกว่าเสี่ยหมีก็อาจจะพิจารณาก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไม่มีอะไร 100% ครับในโลกของธุรกิจนะครับแล้วก็ช่วงสายที่ผ่านมาครับมันมีข่าวอย่างนี้ฮะแฟนเชลซีโหได้ข่าวนี้จากฟาบริโซ โรมาโน่ก็อาจจะมีรอยยิ้มหน่อยครับเขาบอกว่าเชลซีเนี่ยยังคงพิจารณาที่จะดึงตัวชูสกุนเด้ครับเป็นหนึ่งในเป้าหมายนะครับซึ่งเป็น option ในเกมรับแน่นอนนะครับแล้วก็ทูเคิลเนี่ยเป็นแฟนบอลของ ทางด้าน ชูสกุนเด้มาตลอด2ปีแล้วนะครับเขาบอกว่าเซบีย่าเนี่ยต้องการข้อเสนอ80ล้านยูโรเป็นค่าฉีกสัญญาในขณะที่เชลซีเนี่ยกำลังจะเสียรูดิเกอร์แล้วก็คริสเตนเซนออกไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเชลซีเอาแน่ครับสำหรับกรณีของชูสกุนเด้ อย่างที่ผมเคยวิเคราะห์ไปครับเพราะว่าตอนนี้เชลซีกำลังจะเสียนักเตะไปอย่างที่บอกครับเท่ากับเชลซีจะเหลือแค่เตโกซิวาอัสปริเกต้า แล้วก็มาลองซาซึ่งจะใช้หรือเปล่าเชเวอร์ชาโลบาซึ่งใช้งานจริงๆได้กี่คนนะฮะแฟนเชลซีลองคิดดูนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แปลกใจที่เราจะมีข่าวกับชูสกุนเด้เปาตอเรสหรือแม้กระทั่งคนอื่นๆนะครับแต่เรื่องนี้เมื่อเช้าฟาบริซิโอ โรมาโน่การันตียืนยันว่าเชลซียังสนใจคุนเด้และผมเชื่อว่าซัมเมอร์นี้เชลซีเข้าสู่ตลาดในการดึงชูสกุนเด้แน่นอนนะครับอ่ะน่าจะครบถ้วนนะฮะสำหรับในส่วนของ ข่าวสารที่นำมาฝากกันในวันนี้เพื่อนๆมีความเห็นหลังเกมว่าอย่างไรหลังจากเชลซีแพ้กับเอเวอร์ตันเป็นความผิดพลาด อีกแล้วอย่างที่ทูเคิลบอกหรือเปล่าลองคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆนะฮะแล้วก็ฝาก Subscribe ช่องปาล์ม3บาท5บาทด้วยเจอใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้หมดเวลาแล้วครับลาไปก่อนสวัสดีครับ